ฉันได้เว้หม,มือนพาเลทฉันขอเชิญคนเข้ากลุ่มมานะฉันไปเจอมาอนี่พวกเธออยากค่ะอาไมพูดแบบนี้ฉันคิดว่าพวกเขามีโลบักฉันน่าเชิญมาเลยพวกเขาอยากออกไปเลยนะเน่เฮ้ยเอาออกกลุ่มแล้วเว้ย Ở ba này, ở